สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างประเทศจ้าทั่วทุกมุมโลกจ้า มาพบกันกับสาวอุบลคนเดชอุดมอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ วันนี้พามาเข้าสวนคือเก่าแต่เฮาสิมาหยุดอยู่หม่องนี้เนาะจ้านี่ ผักคาวตองจ้ะ สมุนไพรคาวตองหรือว่า พลูคาวเนาะจ้ะเนาะกินเพิ่นอยากอันคาวๆอยู่แต่ว่าสรรพคุณเพิ่นดีเยี่ยมเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็อันเอาไปแจ่วไปกินกับป่นกับลาบเป็นผักเคียงข้างกับอัน เวลาเฮากินข้าวเนาะจ้ะนี่ เป็นผักเคียงในในลาบกับลาบกับป่น กับส้มตำเนาะจ้ะก็กินได้อยู่แต่ว่าผู้ผู้บ่มักก็สิกิกินยากแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะเนาะ ก็ปลูกง่ายอยู่เด้อจ้ะนี่ สาวอุบลนั่นดึงมาหยอดสองหยอดเท่านั้นนะมา จิ้มจิ้มลงดินก็เป็นแต่ผู้ปลูกบ่เป็นก็ปลูกหลายรอบก็บ่ได้กินเด้อจ้ะนี่เด้อ ก็สำหรับสาวอุบลเองก็ปลูกง่ายอยู่จ้ะ ก็สิมาเว้าถึงว่า ใบพลูคาวนี่หรือว่าสมุนไพรคาวตองนี่เนาะจ้ะเนาะ ก็ ต้านหวัดนะจ้ะ กินต้านต้านหวัดเป็นหวัดกันเป็นหวัดก็เชื้อฆ่าเชื้อไวรัสเนาะ ก็ต้านต้านมะเร็งได้เนาะจ้ะออกฤทธิ์ต้านมะเร็งเนาะจ้ะ คือคนที่เป็นมะเร็งแล้วถ้าเฮากินแล้วก็สิยืดอายุของผู้ป่วยได้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเป็นบ่ทันแห้งเฮาก็กินต้านไว้บ่ให้มันแพร่ แพร่เชื้อเนาะจ้ะเนาะ ยับยั้งเชื้อได้เนาะจ้ะ ออกฤทธิ์ต้านมะเร็งเนาะพี่น้อง ก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะนี่คือ ก็สิหายากแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะนี่เดี๋ยวนี้ ไปเห็นอยู่โรงเรียนจ้ะอยู่โรงเรียนนั่นสาวอุบลไปทำงานอยู่โรงเรียน ก็เลยเด็ดเอามาเนาะจ้ะมันมีหน่อยๆก็เลยเด็ดเอาสองสามยอดมาปลูกนี่ก็ได้ขยายพันธุ์ ก็ได้เก็บกินหลายเทื่อแล้วจ้ะเอาไปจิ้มกับลาบหมูเนาะกินกับลาบหมูก็แซ่บอยู่เนาะจ้ะ สำหรับคนกินง่ายเนาะ
อีรา
ครับ
อีราที่โทรหาแม่โบหน่อย
โทรได้อยู่ลูกโทรได้อยู่ให้ยายทำคลิปก่อน ไปรอนั่งรอก่อนนะ ร้านหน่อยจ้ะ นั่งรอยายอยู่นี่แหละเดี๋ยวยาย ทำคลิปสมุนไพรก่อนนะกินต้านเชื้อไวรัสได้นะนี่ นี่จ้ะพี่น้องแก้หวัดนะจ้ะ ฆ่าเชื้อไวรัสต้าน ต้านไวรัส ต้านโรคหวัด ต้านมะเร็งนะจ้ะเนาะ ความดันอิหยังสิเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เลย เขาไปเบิ่งใน Google เนาะจ้ะเพิ่นก็บอกว่าจั่งซั้นล่ะจ้ะพี่น้อง ก็ไปเสิร์ชหาเบิ่งเด้อพี่น้องหาเพิ่มเติมจ้ะ ให้พี่น้องไปค้นหาเพิ่มเติมแล้วก็ ในในอันไวรัสยอดฮิตที่เฮากำลัง ฮิตกันทั่วโลกอยู่เดี๋ยวนี้ก็ต้านได้คือกันเด้อจ้ะพี่น้อง อ่า มันลงปอดเนาะ เชื้อลงปอดนี่ก็กินได้เอาไปต้ม เอาไปตากแห้งต้มเนาะจ้ะ ก็ให้ ค้นหาเบิ่งไป search หาเบิ่ง เอาเองอีกต่อไปเด้อจ้ะ คือ ไป search เบิ่งเพิ่มเติมเนาะจ้ะอาจจะบ่ละเอียดเนาะจ้ะคลิปนี้อาจจะบ่ละเอียด เพราะว่าเราก็ไปเบิ่งใน Google มาคือกันเนาะจ้ะ เราก็เลยมานำเสนอพี่น้อง ให้ได้รับชมรับฟังเนาะจ้ะสาระดีๆที่สาวอุบลที่ ได้มาบอกกล่าวพี่น้องเนาะ มาแนะนำ ก็ขอให้พี่น้องปลูกไว้ติดบ้านนำเด้อเป็นสมุนไพรดีชนิดหนึ่งสรรพคุณดีเยี่ยมชนิดหนึ่งเนาะจ้ะ ก็ กินเพื่อสุขภาพเฮาเนาะพี่น้อง ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพเด้อ ช่วงนี้ก็ มีโรคยอดฮิตมา ซามาลือกันอยู่นี่ก็ระวัง ดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆแล้วก็ ดูแล ชุมชนนำเนาะ ป้องกันเจ้าของป้องกันชุมชนคือการใส่แมสไปใส่มาใส่ก็ ให้ทุกคนสวมแมสไว้อยู่ตลอดเวลาเด้อจ้ะเด้อ ด้วยรักและห่วงใยจ้าจากสาวอุบลคนเดชอุดมเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เด้อกะ ก็อย่าลืม เข้าไป เบิ่งใน เฟซบุ๊ก นำเด้อสาวอุบลคนเดชอุดมจ้ะ เพจ ติดตามเพจเฮานำเด้อจ้ะเด้อกะละสายสุนีชาแนลเนาะ ช่องหลักของเฮาขอพี่น้องกดติดตาม รับชมและให้กำลังใจนำ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนค่ะ ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรนะคะสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ